สวัสดีครับ ฟาร์มผักมีประโยชน์ วันนี้เรามา ตอนกิ่งน้อยหน่านะครับ อันดับแรก เราก็จะปอกเปลือกนี่นะครับ ปอกเปลือก ลอกเปลือกออก แล้วขูดเยื่อใยนี้ออกนะครับ เพื่อที่ไม่ให้น้ำเลี้ยงมาเลี้ยง ยอดนี้นะครับ เราจะได้ออกเร็วๆ ปอกเปลือกลอกเปลือกเสร็จ เราก็เอาน้ำยาเร่งราก เขาเรียกว่า บี หนึ่ง นะครับ น้ำยา เร่งราก บี หนึ่ง B Star แล้วก็เอาน้ำยาเร่งราก ทาตรงเปลือกข้างบนนี้นะครับ เปลือกข้างบน เราทำไว้ประมาณสี่กิ่งห้ากิ่ง ก็ทาไปเลยนะครับ ทาไป ทาเสร็จเราก็จะเอาขุยมะพร้าว ที่แช่น้ำไว้ประมาณหนึ่งคืน มาทำอย่างนี้นะครับ มาผ่า ตามแนวยาวนะครับแนวยาวอย่างนี้ แนวยาวอย่างนี้ แล้วเราก็มา นำใส่ ที่เรา มัดให้แน่นๆเลยนะครับ มัดให้แน่นเลยนะครับ ตุ้มมะพร้าวจะได้ไม่หลุดนะครับ นี่ อย่างนี้คือ เสร็จแล้ว รอมาตัดกิ่งได้เลย ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ รากก็จะออกมาเต็ม นี่ ถุงต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดให้ดูหลังจากหนึ่งเดือนนะว่ารากยัง งอกเยอะขนาดไหนสวัสดีครับ